เคยเจอเพื่อนมึงต้องลองไปเพื่อนใส่สุดเพื่อนบอกเลย
ใส่สุดเหรอ สุดป้ายเลยเหรอ
ทีแรกมึงนึกภาพว่ากู
สุดดิรออะไรอ่ะสุดจัดอ่ะ
ขุดหินขุดแร่ทั้งคืนอ่ะเพื่อน
เฮ้ยน้องน้องน้อง
เอาง่ายๆกูฟาร์ม6 ชั่วโมง
น้อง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 เฮ้ย
2 รอบกูฝันร้ายเหมือนเอาเงินมาทิ้งครับครับ
น้องน้องน้อง ขอกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับพี่เมื่อกี้ผมชวนพี่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ได้ครับพี่ตอบได้เลยครับ
1101ครับ1101
เนี่ยพี่ขอโทษครับขอโทษพี่ขอโทษครับ
ผมครับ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 ไม่เป็นไรครับเขาไม่ได้ชวนเรานะตามเมื่อกี้มึงขอทำไมอะ
ผมแดงเหมือนกันไม่ได้ทำกันนะพี่
ฮะ เว้ยที่นี่มันมีปัญหากูแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยกูว่ามันมีปัญหากูแล้วแหละ
<laughs> ตามส้มก็ดีมันจะตามทันไหมเนี่ย
มึงให้มันหยุดดิมึงโพสให้มันหยุดดิตั้ม
โอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ไปให้ใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวผมยิงเป้ง
มันจะใกล้ยังไงล่ะมึงดูรถกูนี่สัตว์
มันนีออนเหลืองหรือส้มวะ
โอ้เหลืองเหลืองเหลืองดูไปดูแล้วน่ะ
ตาผมไม่ค่อยดี อ่ะพี่ว่ามันจะหยุดไหม
มันไปไหนมันดูแล้วไอ้เหี้ยไปดูแล้วน่ะ
ก็ใช่ไง
ให้มันหยุดดิให้มันหยุดดิให้มันหยุดได้ดิสัตว์
ผมโพสแล้วว่านีออนเหลืองจงหยุด ในทวิตอะดูดิ
หยุดละ
ไม่หยุดสงสัยไม่พอ
ว่ามันอะไรแดงๆกูได้ยินอะไรแดงๆสักอย่างนะมันบอกหัวแดงๆอะไรแดงๆสักอย่างเนี่ยกู
เขาบอกว่าหัวแดงๆเหมือนกันหัวแดงเหมือนกันไม่ได้ทำกันลงคอใช่ปะวะน่าใช่
เอ้ากูไปทำอะไรก็เขาชนเราอะ
เออเมื่อกี้เขาปาดออกมา
เออ เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไอ้นีออนเหลืองปะ
ใช่นีอาไอเด็กไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยใช่ใช่ใช่อะ
ไม่ถึงว่า5,000ก็มี9อันเหมือนกัน
เอาสวัสดีครับเมื่อกี้
ครับเอาสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดว่าอะไรนะครับที่เลเบลพูดว่าอะไรนะครับ
ไม่ได้ว่าอะไรครับบอกว่าหัวแดงเหมือนกันครับพอบอกอย่างนี้ครับเหมือนกันเลยครับใช่ครับพี่ว่าไงครับพี่อันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ ผมเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ชนกนันท์ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชนกนันท์ครับ
ชนกนันเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ชื่อยาวพี่เวลาเพื่อนเรียกพี่เพื่อนเรียกพี่ว่าอะไรเนี่ยพี่
เรียกชนกนันท์ครับพี่
แค่นี้เลยเหรอชนกนันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโกครับชื่อโกสวัสดีครับ โกลีครับโกลี
เป็นจิกโกหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อเพื่อนเด็กๆเขาเรียกกันแถวแถวหมู่บ้านครับว่าโกโกก็เลยแบบว่าก็เลยตั้งว่าโก
โกแก่เปล่าพี่
อย่างนี้ก็รู้จักน้องผมไหม
ชื่ออะไรครับ
ตั้มโกหลังวัง
เอ้ยเคยได้ยินอยู่นะไอ้โกหลังวังแต่ตั้มไหนครับเนี่ยอันนี้
เอาตั้มเขาบอกมึงโนเนมชัดอะน้อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับพี่ตั้มไม่ใช่ครับพี่ผมหมายถึงว่าหลักโกหลังวังครับแต่ว่าตั้มผมไม่เคยคุยด้วยเฉยครับพี่หมายถึงอย่างนั้นครับ
ไอ้ตั้มมึงน่าอยู่โกวังหลังใช่ปะ
อ๋อ
ใช่พี่ใช่ใช่
อ๋อน่าได้ผิดงานวันนั้นกูจำผิดไง
อืม คนละส่วนคนละส่วน
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เอาหัวนี่รถเลยนะพี่ซิ่งมากเลยมันดูแบบเหมือนรถรุ่นใหญ่เลยอะครับเนี่ย
อันนี้อวยแบบปลอมนะดูออกนะนี่
ไม่ครับดูตูดเหมือนดูเบี้ยวๆอะพี่ปันนี้ชนอะไรมาครับเนี่ยพี่ ครับ
ตั้มคุยเลยตั้มคุยเลยน้อง
ปตลนะอันนี้ปตลนะ
ไม่ครับปจจครับไม่มีหรอกครับปตลปจจครับปากจริงใจนะ
ปจจโอเคโอเค
ปากจริงใจนะครับไม่มีครับไม่มีปตลนะ
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหมครับได้ครับพี่
เจอกันครับพี่ชนกนันไม่มีอะไรครับไม่มีครับพี่ตั้ม
ครับพี่ชาย
ไปขับไป
เจอกันครับพี่ชนกนันเจอ
ครับครับ
ที่แต่ง
กันครับ
ครับเจอกันน้อง
รถให้หน่อย
ครับ
ชาย
แต่งไม่เสร็จ
ครับ
รับหลังแม่งด่าระยะ
เออมันด่ากูอยู่แล้ว รับหลังปะครับนี่รับหลังปะครับอันนี้รับหลังเหรอครับเมื่อกี้ได้ยินนะครับเมื่อกี้รับหลังอะไรหรือเปล่าครับเมื่อกี้อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่รับหลัง
อะไรนะครับ
เจอกันน้องชายพี่บอกงี้ครับเมื่อกี้
อะ
ครับเอาไม่
เอาเมื่อกี้พี่เรียกผมพี่หรือพี่ผมพี่เป็นน้องพี่หรือพี่เป็นน้องผมเนี่ย
ผมไม่รู้ใครน้องใครพี่แล้วพี่เอาเป็นว่ารุ่นเดียวกันแล้วกันพี่จะได้ไม่มีปัญหาครับพี่
โอเค
ครับครับครับ
เจอกันน้องชาย
เอ้ยเจอกันครับ
ครับน้องชายพี่
ชายครับพี่ชาย
มันรับหลังกูอีกแล้วมันรับหลังกูอีกแล้วไอ้นี่มันรับหลังกูอีกแล้วอันนี้ไม่จบเหรอครับไม่จบเหรอครับนี่ไม่จบเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อันนี้ดูเหมือนไม่อยากจบเลยนะครับเนี่ย
เอางี้ผมไปกับพี่แล้วกันเอาเงี้ยจะได้ต้องนินทาเอาไหม
ได้ครับเดี๋ยวไปส่งหน้ากาลาดนะ
ได้ครับ
โอเคจะได้ไม่รับหลังกันไงคนเราอย่ามารับหลังกันเลยครับ
ไม่มีรับหลังนะตรงนี้ครับ
อย่ามารับหลังกันเลยครับอย่ามารับหลังกันเลย
พี่เอาผมไปฆ่าครับพี่เนี่ย
ไม่เดี๋ยวเองช่วยพวกพี่จกแคปก่อน
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่ฝากน้องจกแคปให้พี่หน่อยนะน้องชาย
ได้ครับได้ครับพี่ชาย
น้องชายพี่เดี๋ยวพี่ให้ตังค์เองนะเอาง่าย
โอ้โหงี้ลื่นเลยนะโอ้โหงี้คุยกันลื่นเลย
จัดไปอยู่แล้วมันได้อยู่แล้วน้องชาย
งานชิวงานไหล
ชิวชิวจัดชิวจัด
ชิวครับ
จริงครับ
พี่ขับดีเหมือนกันนะพี่ตั้มขับดีเหมือนกันนะครับพี่เนี่ย
ครับแน่นอนครับผม
เสาพี่เอ้า
นิดนึงครับนิดนึงครับโกวังหลังอย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋อ ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนว่าไงเพื่อน
ไอ้อยู่บนรถทำในโทรศัพท์นะคันนี้รู้หรือเปล่าครับกดอ่ะ
ขอโทษครับเมื่อกี้น้องโทรมาให้พาไปขึ้นแกง
คือคนเรามันฮะมีแก๊งด้วยเหรอครับเนี่ย
อ๋อกำลังจะมีครับพี่กำลังมีครับกำลังมี
อ๋อ อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ยแก๊งอะไร
โชเฟอร์อยากไหมครับโชเฟอร์ครับอยากไหมครับ
สีอะไรครับสีอะไร
สูตรดำครับสูตรดำครับ
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่ตีกับ MD เหรอ
ไม่รู้ครับเห็นเขายังไม่กล้ามาเช็คแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหเก่าจัดเลยเนี่ยเก่าจัดเลยเนี่ย ทำไมเก่าอย่างงี้ครับเนี่ยโกรธจริงนะอันนี้
โกลี่ครับไม่ได้โกรธจริงครับพี่โกลี่ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ฝากจบหน่อยนะ
รุ่นใหญ่ไม่จบแคปก่อนครับโอ้โหดูบลีชโก้โชว์สาว
มันเลอะมือครับจก
อ๋อโอเคครับพี่
พี่ฝากหน่อยนะน้องช่วงนี้มันก็นิดนึงนิดนึง
ระวังเป็นมะเร็งนะพี่ดูดกันนานกันแล้วมั้งพี่ผมว่าพี่
พี่รอได้น้องชาย
หมดชัวร์
หนูก็พูดไป
ใช่ไหมล่ะน้องชายพี่ยังมีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับแต่แล้วถ้าแบบว่ามีแบบสูตรดำมาเช็คผมนี่พวกพี่ช่วยผม
โอ้ยพี่ตกไปวันก่อนเองน้อง
ว้ายอย่างนี้รุ่นใหญ่นะไม่อันนี้แคปเปล่าเรียกอะไรครับพี่ใครเอาแคปครับเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไปจุดหนึ่งเดี๋ยวไปจุดหนึ่งน้องเดี๋ยวไปจุดหนึ่ง
อ๋อโอเคครับ รีบแต่รีบหน่อยนะพี่ผมพอดีผมมีงานเยอะครับพี่
แล้วทำไมน้องไม่มาหาพี่แต่เมื่อวานถ้าน้องรีบอ่ะ
โอ้โห เพิ่งมาเมื่อวานพี่ผมไม่รู้ครับว่าพี่อยู่ไหนกันครับพี่ ข่าวเพิ่งตีแบบไอแก๊งอะไรกากินังไปไหมครับพี่อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้
อ๋อก็นิดนึงครับนิดนึงนิดนึง
ได้ข่าวปีศาจชนะไปด้วยพี่เรื่องจริงไหมครับอันนี้
ปีศาจไหนครับ
ไม่รู้เห็นเขาคุยกันบอกว่าปีบอกปีศาจขาวไดมอนด์เฮดอะไรเงี้ยเขาบอก ให้ระวังตัวไว้อย่างเงี้ยครับเขาพูดกันครับในเมืองให้ว่อนแล้วเขาบอก
ก็ระวังให้ตามคนเดียวนั่นแหละตัวหาเรื่องครับ
ไม่ครับเขาเองเขาบอกว่าใส่หมวกอะพี่แบบเขาทักผมผิดบ่อยแบบว่า
อ๋อพี่เกตหรือเปล่า
ปีศาจอะไรเงี้ยปีศาจใส่หมวกหัวแดงอะครับเขาบอกเนี่ยเหมือนสีเหมือนผมคล้ายๆผมเนี่ยพี่
ใช่เหรอคุณโดนทักด้วยเหรอแต่แล้วคุณนี่เป็นปีศาจนี่หว่า
อ๋อไม่ใช่ครับตอนนั้นผมใส่เสื้อขาวผมโดนเกือบโดนเช็คกับพี่วันนั้นอะไม่รู้ใครไปทำอะไรไว้ป่ะพี่อันเนี้ย ครับ
เดี๋ยวไปจุดหนึ่งก่อนตั้มไปจุดหนึ่งก่อนตั้มไปอีกที่หนึ่งกันไปเดี๋ยวให้
ได้ เอ้ยที่นึงอยู่แถวด้านล่างใช่ปะ
นี่ครับ
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปถึงจุดก่อน
ยังเด็กใหม่ไม่มีอะไรเลยนะครับพี่
มันไม่มีอะไรอยู่แล้วมันไม่มีอะไรกันเราไม่ทำอะไรกันอยู่แล้วเราโอ้โหแมนๆคุยกัน
ครับโอเคครับพี่โอเครู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ ชิลนะแบบนี้ชิลนะชิลนะ
คนโตเขาไม่ทำอะไรกันแบบนั้นหรอกใช่ปะล่ะ
ผมรู้อยู่แล้วพวกพี่รุ่นใหญ่คงไม่แบบกด
อยู่แล้วมันอยู่แล้ว
ไม่กดไม่คงไม่กดหรือทำอะไรแบบพวกรุ่นใหม่อะไรนะถูกไหมแบบ
มันไม่อยู่แล้วมันไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีอยู่แล้ว
ไอ้พวกกดแก๊งเล็กอะไรอย่างไม่มีหรอกเนาะแบบกดแก๊งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันไม่มีอยู่แล้วครับ
ไม่มีวุ้นสักชิ้นคงไม่กดกันหรอกมั้งเนาะถูกไหมพี่ไม่มีหรอกนะพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันไม่มีอยู่แล้วครับมันไม่มีอยู่แล้ว
ว่าแต่จบแค่ไปจุบมันไปไหน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
สาย
ข้างเอ้ย
ตามมาร์กอะ
ตาม
เฮ้ยพี่ตั้มพี่ข้างอันนี้รู้เลยบ้างครับพี่อันเนี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเจ้าของอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ปกติไม่จบไง
มึงหัวเมืองจริงไหมเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
พี่ชายผมอยากลองใจว่าเขาจะพูดไง
รู้ครับผมรู้อยู่แล้วรู้หมดเลย
เอ้ยเดี๋ยวไปตบเดี๋ยว
ก็แกล้งไม่รู้เป็นงั้นแหละ
ไปแบบนั่งคุยกับน้องพี่นั่นน่ะตรงนั้นเห็นปะ
คนไหนครับพี่คนไหนครับคนไหนครับ
เนี่ยน้องพี่ใส่เกราะน่ะ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
แต่หนูขับรถไปเกมนะให้หนู
ฮัลโหลครับ พี่ชายเลิฟไดบอนเทนครับพี่
ครับว่าไงครับ
พี่ชายผมขอแคปเม็ดหนึ่งนะพี่พอดีพี่ชายผมอยากได้ครับในใส่หมวกหัวแดงนะครับพี่
เลขอะไรครับเลขอะไร
ผมกระเป๋า 1019 ครับพี่
มึงยอมได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ใช่นะอันเนี้ยน้องแอบอ้างนะเนี่ยอันนี้แอบอ้างนะเนี่ย
อ้าว
เอาก็เขา
ก็เห็นพี่เอาเมื่อกี้พี่ชนกนันบอกให้อันนี้ไหมอะบอกให้มาเอาไข่แคป
เอาก็ผมเห็นเป็นไดมอนด์เฮดไงก็
อันนี้ไหมอะ
ไม่ใช่ครับ
เลยให้ เอาไม่ใช่ครับ
อ้าวพี่ชนกนันพี่อ้าวพี่ทิ้งผมมีกลางทางเลยนะพี่
ไม่ใช่ครับมันมั่วแล้วครับอันนี้
เมื่อกี้บอกให้เช็คเมื่อกี้บอกให้เช็คหน่อย
เฮดบอก
มั่วแล้วครับ
บอกอ้าว
เหรอพี่
มั่วแล้วครับ
อันนี้เอาไอ้ครับพี่ได้2 เม็ดแล้วพี่เอาไหมครับพี่
จะติ่มดิ
ไปตามไปเว้ย
<laughs> ผมคิดว่าไดมอนด์
ตามไป
ไอ้แม่งเอ้ย
ไปด้วยครับพี่ไปด้วยครับไปด้วยครับ
ไป มึงไปไหนอะไอ้ตั้ม
พี่ผิดคนหรือเปล่าพี่ อ๋อเอ้ยอันนี้รถผมพอดีพี่เจอครับพี่ชนกนันเจอครับ
อะไรนะครับ
เอ้าครับ
เอาเอา
เจอครับพี่
เอา
เอาแล้วไปขโมยรถเขาทำไมครับเนี่ย
ขอโทษครับพี่
เอาเอาเฮ้ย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 
อ๋อรถผมครับรถผมครับรถผมครับคันนี้ ซิ่งครับพอดีไม่ซิ่งก็สีฮะรถคันนี้
รถใครครับนี่
อ๋อรถน้องชายผมในแก๊งครับรถน้องชายครับ
โอเคโอเค
เจอครับพี่ชนกนันไว้เจอโลกต้องการครับพี่ไว้เจอครับ
เจออยู่แล้วได้เจอกันอยู่แล้วครับ